สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงพี่ไบค์สไลม์การ์ตูน แล้ววันนี้นะครับสไลม์การ์ตูนของพี่ไบค์ก็คือตัว Pinkie Pie จุดเด่นของ Pinkie Pie นะครับก็คือตัวและผมจะเป็นสีชมพูนะครับส่วน Cutie Mark เนี่ยเขาจะเป็นลายลูกโป่งสีฟ้าแล้วก็สีเหลือง เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะมาทำสไลม์สีชมพู แล้วก็แต่งด้วยสีเหลืองและสีฟ้ากันนั่นเองครับน้องๆและนอกจากเราจะมี Pinkie Pie ตัวนี้เป็น inspiration ของเราแล้วนะครับเรายังมีตัวนี้เป็น inspiration อีกตัวหนึ่งด้วย เพราะว่าตัวนี้นะครับจะมีความระยิบระยับที่น่ารักมากๆเลย อย่างแรกเลยก็คือใส่กาวนะครับน้องๆ สีชมพู วันนี้นะครับเราใช้กลิ่นสตรอเบอรี่ ต่อไปนะครับเป็นกากเพชรสีชมพูนะครับแบบนี้ ต่อไปนะครับเป็นเม็ดเดโคสีฟ้านะครับ และสุดท้ายนะครับเม็ดเดโคสีเหลือง ตัวเม็ดเดโคนะครับมันจะหล่นไปอยู่ด้านล่างหมดเลยนะครับ เดี๋ยวพี่จะลองใส่น้ำยาสลามไป1ช้อนก่อนนะครับ เดี๋ยวพี่จะใส่เพิ่มอีกนิดนึงนะครับ มีเดโคบอลอยู่ด้านในนะครับสีสวยมาก เป็นไงครับน้องๆกับสไลม์การ์ตูน Pinkie Pie ของพี่ไบค์ในวันนี้น่ารักมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะตัว Deco Ball นะครับสำหรับน้องๆที่อยากได้ในคลิปนี้พี่ไบค์แจก2กระปุกนะครับสำหรับน้องๆที่ตอบถูกว่า Deco Ball ที่พี่ไบค์ใส่เข้าไปในวันนี้นะครับก็คือจะมาจาก Cutie Mark ของ Pinkie Pie ซึ่งมีสีอะไรบ้าง2สีนะครับตอบให้ถูกโดยการคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยสำหรับน้องๆนะครับที่อยากจะติดตามพี่ไบค์นะครับทำสไลม์การ์ตูนนะครับสามารถกด subscribe กดไลค์และก็กดแชร์คลิปให้ไว้ด้วยนะครับอ้ออย่าลืมเข้าไปติดตามใน Instagram แล้วก็ในเพจ Facebook ของ PONYTHSHOPs ด้วยนะครับน้องๆวันนี้พี่ไบค์ไปแล้วไว้เจอกันเทปหน้านะครับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย Okie dokie โนปิโนปี
อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามรายการและกิจกรรมของทาง PONYTHSHOP Official TV ด้วยนะครับ